สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนุกกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยนุกมีแขกรับเชิญพิเศษมาด้วยนะคะ ก็คือพี่ม้านั่นเอง แน่นอนว่าวันนี้เรามีพี่ม้านะคะ เราก็จะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์นะคะ ในกลุ่มของแชมพูแล้วก็ทรีทเมนต์ค่ะ โดยที่จะมีส่วนผสมหลักนะคะ ก็คือน้ำมันของม้านั่นเอง โอเคค่ะ เรามาพูดถึงแชมพูในวันนี้กันนะคะ ก็คือตัว Remi นั่นเองนะคะ Remi Horse Oil and Seven Herb Shampoo and Treatment ค่ะ แชมพูมหัศจรรย์น้ำมันม้าพร้อมทั้งสมุนไพรเจ็ดชนิดนั่นเองนะ เขาเป็นน้ำมันม้าที่นำเข้ามาจากฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะ มั่นใจได้ว่าเราเนี่ยได้ใช้น้ำมันม้าที่ดีที่สุดเลยนะคะ ตัวน้ำมันม้าเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินมาแล้วบ้างว่าเขาเนี่ยมีสรรพคุณในการให้ความชุ่มชื่นนะคะ แต่ว่าเวลาที่เราเอามาสระลงที่ผมเนี่ยหลายๆคนอาจจะกังวลนะว่ามันจะทำให้เกิดความมันไหมหรือว่ามันจะโอเคไหมกับหนังศีรษะของเรานะคะ ตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าแบรนด์ Remi เนี่ยเขาได้มีการปรับเปลี่ยนสูตรให้เข้ากับผิวของคนไทยนะคะ สภาพเส้นผมของคนไทยเนี่ยเขาก็ได้ทำการวิจัยออกมาแล้วเรียบร้อยนะคะทำให้ได้เกิดแชมพูตัวนี้ออกมานะคะ ซึ่งสระขึ้นมาแล้วนะคะ ไม่ทิ้งความมันไว้บนผมเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างนึงนะคะ ที่สาวๆน่าจะถูกอกถูกใจนะคะ ก็คือแชมพูตัวนี้เนี่ยเวลาสระไปแล้วนะคะ จะช่วยลดความมันของเส้นผมค่ะ สามารถไม่สระผมได้สามวันนะคะ จริงๆแล้วการสระผมบ่อยๆเนี่ยมันมีคนวิจัยออกมาว่ามันไม่ค่อยดีนะคะ พวกไขมันดีๆที่อยู่ในเส้นผมของเราเนี่ยจะถูกทำลายออกไปด้วยนะ โอเค ซึ่งแชมพูน้ำมันม้าแล้วก็สมุนไพรของเขาทั้งเจ็ดชนิดนะคะ สมุนไพรก็ตามนี้เลย แชมพูตัวนี้เนี่ยจะสามารถแก้ปัญหาทุกปัญหาของเส้นผมได้ค่ะ สาเหตุที่เราต้องเลือกแชมพูน้ำมันม้านะคะ เพราะว่าน้ำมันม้าเนี่ยเขามีกรดไขมันนะคะ ที่เหมือนกับกรดไขมันของมนุษย์มากที่สุดค่ะ จะช่วยทำงานนะคะบำรุงซึมลึกเข้าไปถึงรากผมค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการบำรุงเส้นผมนะคะ ตั้งแต่โคนจรดปลายกันเลยทีเดียวนะ ก็จะสามารถปรับสมดุลรากผมนะคะ ลดอาการขาดหลุดร่วงของเส้นผมได้ด้วยนะ ทำให้ผมหนามีน้ำหนักจัดทรงง่ายผมนุ่มลื่นเงางามนะคะ แล้วก็ขจัดปัญหารังแคด้วยสำหรับคนที่เป็นรังแคนะคะ หรือว่าหนังศีรษะแห้งนะคะ ตัวไขมันดีเนี่ยเขาก็จะไปช่วยทำให้หนังศีรษะของเรานะคะ ชุ่มชื่นขึ้นค่ะทำให้เราไม่เป็นรังแคนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่นุกคิดว่ามันดีมากๆ แล้วก็ใส่ใจผู้บริโภคมากๆนะคะ ก็คือสำหรับคนที่มีผิวแพ้ง่ายนะคะ ช่วงตามไรผมหรือว่าแบบกรอบหน้าหรือว่าด้านหลังเนี่ยเป็นสิวหรือว่าเป็นผดผื่นจากการใช้แชมพูอื่นๆ ที่ผสมสาร เอส แอล เอส แล้วก็ เอส แอล อี เอส นะคะ รวมไปถึงพาราเบนเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะช่วยแก้ปัญหาได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาไม่ผสมสารพวกนั้นเลยนะ มันจะทำให้คนผิวแพ้ง่ายเนี่ยใช้ได้นะคะ ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะแพ้หรือเปล่านะ สำหรับตัวเนื้อแชมพูนะคะ หนูก็จะให้ดูนะคะว่ามันเป็น เอ่อ ลักษณะแบบขุ่นๆแบบนี้นะคะ สีชมพูนะ สระไปแล้วก็รู้สึกว่าผมไม่หยาบกระด้างนะคะ มีกลิ่นหอมมากๆด้วยกลิ่นของเขาจะคล้ายๆกับโยเกิร์ตนะคะ ซึ่งหอมมากๆติดผมนานมากๆเลยนะ แล้วก็ตัวทรีทเมนต์นะคะเขาเป็นเนื้อแบบชมพูข้นๆแบบนี้นะคะ นุกใช้มา สองถึงสาม ครั้งแล้วแหละนะ แล้วก็รู้สึกว่าอาการผมขาดหลุดร่วงเนี่ยมันลดลงด้วยนะคะ ก็เลยชอบมากๆแถมแบบกลิ่นหอมแพ็กเกจน่าใช้มาก แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คือขวดใหญ่มากๆ คิดว่าขวดหนึ่งเนี่ยน่าจะได้ประมาณเดือนถึงสองเดือนเลยแหละนะ ก็สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาแชมพูนะคะ ที่สามารถแก้ปัญหาหนังศีรษะหรือว่าเส้นผมของเรานะคะได้นะ นุกก็แนะนำเลยเป็นแชมพูมหัศจรรย์น้ำมันม้านะคะ และสมุนไพรเจ็ดชนิดนะ อย่าลืมบำรุงเส้นผมกันด้วยนะคะ อย่าสวยแต่หน้านะคะ ผมต้องหอมด้วยนะ ยังไงถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจนะคะ นุกก็จะแปะช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆก็ลองเข้าไปสอบถามกันดูได้เลยนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้นุกไปก่อนแล้วค่ะ ฝากแบรนด์ Remi ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของเพื่อนๆด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย พี่มาบ๊ายบายเร็ว พี่มาก็บ๊ายบาย